เปิดภาพชีวิตปัจจุบันสมาร์ทในวัย 45 ปี ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบและรู้จักเป็นอย่างมากสำหรับสมาร์ทที่ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาของเขาบนจอทีวีสักเท่าไหร่ วันนี้จึงจะพาไปชมภาพปัจจุบันของเขา โดยสมาร์ทเกิดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2520 เขาจึงตัดสินใจที่จะไปศึกษาต่อที่เมืองนอกหลังจาก 10 ปีที่ใช้ชีวิตในสหรัฐอเมริกา เขาเคยเป็นคุณครูรับจ้างสอนวิชาฟิสิกส์ รวมไปถึงการเป็นคนคุมห้องคอมพิวเตอร์ และตรวจสอบปัญหาเกี่ยวกับเครื่อง สมาร์ทจบระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ระดับมัธยมปลายที่ Darlington School และจบการศึกษาระดับอุดมศึกษาปริญญาตรี ปริญญาโทที่ Savannah College of Art and Design โดยแม่ของเขาเสียชีวิตทำให้เขาตัดสินใจแสดงละครเรื่องกุหลาบสีดำเป็นเรื่องแรก กำกับโดยพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยได้พบกันโดยบังเอิญ กับหทัยรัตน์อมตะวนิชที่ยกกองละครมาถ่ายทำที่บริษัท ซึ่งเป็นคนที่แนะนำให้รู้จักกับพงษ์พัฒน์